สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนกรรชัยยกมือไหว้ขอโทษพร้อมฝากถึงทีมงานเป็นพิธีกรมากฝีมือที่มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับสำหรับหนุ่มกรรชัยซึ่งถ้าใครที่ติดตามก็จะรู้ดีว่าที่ผ่านมานั้นหนุ่มตั้งใจและทุ่มเทให้กับการทำงานเป็นอย่างมากมีความละเอียดรอบคอบมีความรับผิดชอบที่สูงทุกวันนี้เป็นพิธีกรอ่านข่าวหลายรายการเลยทีเดียวแต่หนึ่งในนั้นก็คือพิธีกรรายการโหนกระแสแต่ว่าถ้าใครที่ตามข่าวก็จะรู้ว่ามีประเด็นเรื่องที่แขกรับเชิญนั้นหลุดคำพูดหยาบในรายการอยู่หลายครั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องป้าพูดได้ไหมหรือแม่น้ำหนึ่งที่หลุดคำหยาบออกมาจนหนุ่มต้องรีบเบรกแล้วล่าสุดเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกสิบสี่ ก็เอาอีกแล้วครับเพราะมีแขกรับเชิญที่วิดีโอคอลในรายการนั้นหลุดคำพูดหยาบออกมางานนี้ทำเอาหนุ่มนั้นโมโหอย่างมากประกาศลั่นเลยว่าจะไม่เอาเคสแบบนี้มาออกรายการอีกพร้อมทั้งยกมือไหว้ขอโทษด้วยโดยทาง up to you ha ได้นำเสนอแล้วระบุว่าฝากบอกทีมงานถ้ามีเคสแบบนี้อีกถ้าไม่จำเป็นที่ต้องเสนอข่าวผมจะไม่นำเสนอข่าวประเภทนี้อีกแล้วคุณกลับมาถ่อยในรายการแบบนี้มันไม่เหมาะสมกับประชาชนที่ดูอยู่ในนามเจ้าของรายการผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับซึ่งหนุ่มพูดขึ้นมาว่าคือต้องบอกคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมต้องขออภัยจริงๆนะครับถ้าว่ามีคำที่ไม่สุภาพอะไรออกไปผม control ไม่ดีผมผิดเองผมต้องกราบขอโทษนะครับพร้อมยกมือไหว้และขออนุญาตฝากบอกทีมงานเลยว่าถ้ามีเคสประมาณนี้อีกถ้าไม่ได้แบบว่าจำเป็นที่ต้องนำเสนอข่าวผมจะไม่นำเสนอข่าวประเภทนี้อีกแล้วนะครับเพราะผมรู้สึกว่าการเชิญมาแบบนี้ผมให้โอกาสในการที่จะเคลียร์กันตกลงว่าเป็นทางออกที่ดีอยู่ตรงไหนแต่ขอโทษนะคุณมาถ่อยกันในรายการแบบนี้ผมว่ามันไม่เหมาะสมกับประชาชนที่เขาดูอยู่ด้วยอันนี้ทั้งสองฝั่งนะครับทั้งสองฝั่งจริงๆผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับในนามของเจ้าของรายการนะครับกราบขออภัยด้วยครับโดยหลังจากที่โพสต์ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจและเห็นด้วยกับความคิดของหนุ่มเป็นจำนวนมากท่านผู้ชมล่ะครับมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ